สวัสดีค่ะ เจอกับอาย EP 2 นะคะ อายจะพูดว่าที่อายพูดต่อว่าชีวิตของอายเจอแต่คนดีๆ คนรอบข้างดีๆ ครอบครัวดีๆ นะคะ แม้แต่ลูกค้า ก็คือพี่น้องนี่แหละเนาะ คือพี่น้องนี่แหละค่ะ แม้แต่ลูกค้า อายยังเจอลูกค้าที่ดีเกือบ 90% เลยนะคะ ไม่ว่าเพิ่นสิซื้ออีหยังกับอาย อายเจอแต่ลูกค้าดีๆ นะคะ ส่วนน้อยมากที่ไม่ดีนะคะ อายสิเว้าหยังให้ฟัง อายขออนุญาตเอ่ยถึงนะคะ ส่วนคนที่ อันนี้อายก็ไม่ว่ากัน เหตุผลของแล้วก็ไม่รับสินค้าหรือว่าอย่างแบบนี้ก็อายก็คิดว่า เออ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าถ้าอายคิดแต่เรื่องข้อเสีย อายก็ไม่ทำตั้งแต่แรกดีกว่าเนาะ เพราะว่าด้วยความที่อายบอกว่าข้าวเม่าอย่างเงี้ย อายได้ 30 บาทนะคะ เนื้ออย่างเงี้ย อายได้จักบาท 20 บาท ต่อ 1 แพ็คก็คือ 1 กิโล อายได้ 40 บาทนะคะ แต่ว่าทำไมอายยังทำ เพราะว่าอายคิดว่ามันเป็นการเก็บสะสมนะคะ มื้อนี้เฮาขายได้หนึ่ง ได้สอง ได้สาม แบบนี้ มื้อหนึ่งมันก็ต้องมีนะคะ ถ้าเฮาบ่เฮ็ดเลยกะ มันก็เซาฮ้านนะ เออ เฮาก็เฮ็ดไปนะคะ เดี๋ยวอายขออนุญาตเอ่ยถึงคนคนนี้ อายรู้สึกว่าหลายๆ คน อายอยากขอบคุณมากๆ เลยนะคะทุกคน อายอยากขอบคุณมากๆ ทุกคน เบิ่งออเดอร์ของอายนะคะ อายอาจจะตอบช้านะคะ ตอนนี้อายไม่รับออเดอร์ข้าวเม่า เพราะว่าอายจะไปดูว่าเขาได้จักกิโล และอีกอย่างหนึ่งข้าวเม่ามันก็ ข้าวเม่าถ้าอยากทำข้าวเม่าให้มันอร่อย ต้องเป็นข้าวเม่าที่ไม่เกิน 100 วันนะคะ ถ้าเกินนั้นมันแก่มันก็ไม่อร่อยนะคะ เออ อายก็เลยยังบ่อยากรับออเดอร์นะคะ แล้วอายซึ้งและอายประทับใจ อายขออนุญาตเอ่ยถึงพี่จิรภานะคะ พี่จิรภานะคะ เพิ่นสั่งข้าวเม่าของอาย 4 กิโล 4 กิโลนะคะ แล้วเพิ่นอาจจะมาบ้านของเพิ่นอยู่อุดรหรือเปล่า แล้วเพิ่นพักโรงแรมนะคะ เพิ่นพักอยู่โรงแรม แล้วอายก็ส่งไป ส่งไปแล้วบัดนี้นะ มื้อนั้นน่ะ แฟลตน่ะ เขาเจ้าหาโรงแรมที่เราพักนี่บ่เจอ เขาก็เลยส่งเป็นมื้อต่อไปนะคะ เพิ่นก็เลยทักมาหาอาย 2 มื้อ 2 วันผ่านไป เพิ่นทักหาอายว่า น้องอาย พี่จะเช็คเอาท์ 10 โมงนะ มันจะทันไหม แล้ววันนั้นอายก็เช็คใน แฟลชแล้วว่ามันจะไปถึงพรุ่งนี้ แต่ลาวน่ะเช็คเอาท์ตอนเช้า มันฮอดตอนแลงนะคะ ก็คือลาวก็เลยบอกว่า โอเค เดี๋ยวพี่จะบอกพนักงานโรงแรมส่งไปให้พี่อยู่ปทุม ส่งให้ลาวอีกเทื่อนึง ลาวสิกลับบ้านอยู่ปทุมหรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้อ้ายก็บ่รู้ แล้วทีนี้น่ะ พอมันถึงโรงแรมปุ๊บ ก็เป็นวันที่ 3 เนาะ เพราะว่าอ้ายบอกว่าข้าวเม่านี่ถ้าอยู่ข้างนอกได้เยอะที่สุดก็แค่ 5 วันนะคะ อ้ายจะบอกทุกคนว่าถ้ารับข้าวเม่าปุ๊บ คือฟ้าวเปิดนะ เปิดกินไม่หมด ก็คือถ้าผู้ใดมีการซีลสุญญากาศก็ซีลไว้ ถ้าใครไม่มีก็แยกเป็นถุงเข้าช่องฟรีซไว้ เวลาอยากกินก็มาตากลมแล้วก็มาทำเป็นขนมนะคะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าได้รับสินค้าแล้วยังไม่เปิด มันก็จะเป็นราแน่นอนนะคะ อันนี้คืออ้ายเว้าเรื่องจริง แล้วบัดนี้พี่จิราภานะคะ พี่จิราภา อ้ายขออนุญาตเอ่ยหาเพิ่นเด้อ นี่น่ารักมากเลยนะ นี่แหละ จากนั้นพนักงานอยู่โรงแรมส่งไปให้เพิ่น ก็ใช้ระยะเวลา อ้ายเช็คเบิ่งเนาะ อ้ายส่งตั้งแต่วันที่ 3 เพิ่นได้ฮับก็ประมาณวันที่ 9 วันที่ 10 นะคะ ก็ 7 วันอยู่ข้างนอก ก็คือมันก็ต้องเกิดราอยู่แล้วเนาะ 7-8 วัน เพิ่นบ่ได้ทักหาอ้ายนะ แต่อ้ายทักหาเพิ่นว่า พี่ได้รับสินค้าหรือยัง เพิ่นถ่ายรูปมามันเกิดรานะคะ แล้วเพิ่นบ่ได้บอกว่ามันเกิดรานะ เพิ่นบ่ได้โวยวายกับอ้ายเลยนะ เพิ่นบ่ได้บอกว่ามันเกิดรา มันกินไม่ได้นะ ลาวบ่ได้โวยวายกับอ้ายเลย อ้ายเห็น อ้ายเลยบอกว่า พี่คะ เดี๋ยวหนูจะส่งให้พี่กินทดแทนนะคะ 2 กิโล อ้ายเว้าจั่งนี้นะ อ้ายจะส่งทดแทนให้พี่ 2 กิโลนะคะ ฮู้บ่ลาวว่าจั่งใด เดี๋ยวพี่จะโอนให้น้องอาย 1 กิโลนะ อ้ายบอกไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอ้ายก็สิเอาตัวกำไรอ้ายได้แหละไปซื้อให้ลาวนะ เพราะว่าอ้ายคิดว่าเงิน จักบาท พันอะ 4 กิโลอะ แล้วทีนี้อ้ายอยากให้เพิ่นซิมอะนะ อย่างน้อยก็คืออ้ายก็ฮักทุกคนเหมือนคนในครอบครัว ก็เหมือนพี่น้องพ่อแม่อ้าย ว่าง่ายซะ อ้ายก็สิส่งให้ลาว แล้วอ้ายบอกไม่เป็นไร แล้วไม่เป็นไรค่ะ อ้ายจะส่งให้พี่กินนะ แล้วเพิ่นก็เลยถามว่าถ้าส่งมาปทุมอย่างนี้ มันจะเกิดราไหมน้องอาย อ้ายบอกว่าบ่เกิดแน่นอน เพราะว่ามันบ่ได้อยู่นานนะคะ แล้วเพิ่นมีบัญชีของอ้ายอยู่แล้ว เพิ่นก็เลยโอนเข้ามาให้อ้าย โอนเข้ามาให้อ้าย อ้ายก็ซึ้งอะนะพี่น้อง อ้ายก็ซึ้งในน้ำใจของคนที่ได้รับสินค้าของอ้าย ทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนเลย อ้ายซึ้ง แล้วก็มีคุณนิลุบล นิลุบลนะคะ อันนี้ก็คือ เพิ่นบอกให้ส่ง ไอส่ง EMS แต่ว่าไอลืมนะคะ คนนี้ ไอก็ส่งเป็นขนส่งทั่วไปให้เพิ่น แล้วทุกคนได้รับหมดแล้ว ตอนนี้มันจะติดค้างอยู่ 3 คนนะคะ ในออเดอร์ 140 กิโล มันติดอยู่ 3 คนอยู่บางปะกอกนะคะ ทุกคนตอนนี้คือได้รับหมดแล้ว แต่ตอนนี้มันติดอยู่ 3 คน ด้วยว่าปลายทางเขาเจ้ามีปัญหานะคะ พนักงานไม่พอหรืออะไรไม่รู้นะคะ ไอเช็คให้ มันอยู่บางปะกอก มันยังไม่ออก แล้วเพิ่นเคยบอกให้ไอว่าส่ง EMS นะคะ แต่ว่า EMS ก็คือค่าส่งของไอเนี่ย ไอบอกว่าส่งฟรีเนาะ ถ้าโอน ถ้าเป็น EMS อย่างเงี้ยก็คือ ถ้าคนส่งอะออกเองก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าไอออกก็คือไอก็ไม่ได้อะไรในราคาข้าวเม่าตัวนี้นะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วทีนี้เพิ่นให้ไอนะส่ง EMS ไอก็ลืม ด้วยความที่ออเดอร์มันเยอะ ไอก็ไปส่งบริษัททั่วไป มันติดอยู่บางปะกอกนะคะ ตั้งแต่วันที่ 8 อันนี้คือมันเป็นความผิดของไอ ไอเลยบอกกับเพิ่นว่า ไอจะรับผิดชอบ ถ้าสมมติว่าไปฮอดเพิ่นแล้วมันขึ้นรานะคะ ถ้าไปฮอดเพิ่นแล้วมันขึ้นรา ไอจะรับผิดชอบ เพราะว่ามันเป็นความผิดของไอที่ไอบ่ได้ไปส่ง EMS ให้เพิ่นนะคะ แล้วที่ไอบอกว่าบางคนเลื่อนนะคะ เลื่อนการรับ 5 วัน 6 วันฮอดไปนี่ บอกว่ามันเกิดรานะคะ แล้วไอก็จะไปเช็คนะทุกคน ไอจะเช็คในระบบนะคะ คือระบบเนี่ยมันจะรันบอกเลยว่า เลื่อนการส่ง ไม่รับเบอร์ ปฏิเสธอย่างนี้ คือเราสามารถเช็คได้นะคะทุกคน อย่าตั๋วไอว่าไม่ได้รับสินค้า 5-6 วันแล้วไม่ถึง คือไอเช็คได้นะคะทุกคนจ๋า ไผดีกับไอ ไอดีด้วยนะคะ ไอไม่เคยโกงใครนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า 4-5 มื้อ 6 มื้อเนาะ 6 มื้อนี่มันก็จะเกิดราแล้ว ถ้าจะบอกว่ามันเกิดราเพราะว่าพนักงานส่งช้า ไอเช็คได้นะคะทุกคน ดีกว่าบอกกับไอตรงๆว่าพี่เลื่อนให้เขามาส่ง และพี่มารับวันนี้มันเกิดราแบบเนี้ย ถ้าสมมุติว่าสั่ง 2-3 โลอย่างเงี้ย ไออาจจะส่งทดแทนให้ 1 กิโลอย่างเงี้ย มันยังจะมีความรู้สึกดีๆต่อกันไหม เพราะว่าไอขายของ ไอขายของแบบครอบครัวนะคะทุกคน ไอขายของแบบครอบครัว ไอไม่ได้ขายของแบบเอารวยนะคะ ไออยากให้ทุกคนกินของที่เป็นของบ้านเราจริงๆ ที่เอามาจากชาวนาจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ไอก็เลยคิดว่า เออ ไออยากให้กินได้นิดหน่อยๆก็ไม่เป็นไรนะคะ ขายแบบครอบครัว ขายแบบบ่ได้เอากำไรให้รวยนะคะ อันใดไอผิดไอรับผิดชอบ เพราะว่าอะไร ขนาดคุณนิรุบลเนี่ยเพิ่นจะบอกว่าได้ยินอย่างนี้พี่ก็ชื่นใจนะคะ เพราะว่าพี่มีความรู้สึกดีๆ รู้สึกดีๆกับคนสกลนคร คือไออยากให้ทุกคนประทับใจนะคะ ผู้ใดที่ได้รับของแบบนี้ ไอสิถามว่าสินค้ายังอยู่ใน คุณภาพที่ดีไหม เพราะว่าเฮาขายของแบบนี้น่ะ มันค่อนข้างที่จะยากนะคะในการเก็บนะคะ แล้วก็คือบอกเลยทุกคนจ้ะ ทำไมไม่ซีลสุญญากาศ เพราะว่าแต่ละมื้ออายแพ็คมื้อละ 40-50 โลนะคะ แล้วอายจะมาเปลี่ยนใส่สุญญากาศอย่างเงี้ย แค่คู่มื้อนี้พี่น้องเบิ่งเอา เวลาจะลงคลิปยังไม่มีเลย เพราะว่าเอาเวลาไปแพ็คของ โดดซ้ายโดดขวานะคะ ส่วนเนื้อก็เหมือนกันนะ เนื้อก็เหมือนกัน อายก็ได้ไม่เยอะ แต่อายก็ว่าง่ายคือ อายจะเอาสินค้าของคนในชุมชนมาขายดีกว่าที่จะไปรับในบริษัท ได้เล็กน้อยๆก็บ่เป็นหยัง นั่นแหละค่ะ อายขายของ อายขายของแบบครอบครัวนะคะ ถ้าไผบ่หัวหมอกับอาย อายสิเป็นคนหนึ่งที่จิตใจอายค่อนข้างที่จะอ่อนโยนนะทุกคน อายเจอคนดีนี่อายดี ดีตายเลยนะคะ แต่ถ้าสมมติอายเจอคนหัวหมอปุ๊บนี่ใจอายถอด อันนี้คือนิสัยอายแต่ไหนแต่ไรนะ เป็นมาตลอดนะ เป็นมาตลอดว่าเวลาที่เจอแบบคนหัวหมอใส่เนี่ย อายถอดนะคะ หมู่ของอาย อายเว้าก่อนเถาะนะคะ เพิ่นเสยโพด เสยโพด เสยจนแบบว่า จักสิเว้าแนวใด หมู่ของอายยืมเงิน 4,000 บาทนะคะ ถ้าเบิ่งคลิปนี้ก็ฮู้แล้วว่าเป็นไผนะคะ เพราะว่าเพิ่นก็ติดตามอาย เพราะว่าอายเมื่อย อายอายที่จะทวง ยืมเงินอาย 4,000 บาท ผ่านไป 3-4 เดือน แค่ทักบอกอายว่า เธอ ฉันยังไม่มีตังค์คืนนะ อายก็รู้สึกดีแล้วนะคะ เพราะว่าคนเฮาอะ มันบ่มีไผแบบใจร้ายไส้ระกำขนาดนั้น เขาบ่มีกะสิขูดเนื้อเขาเอาบ่ แม่นบ่ เวลาเจ้าของบ่มีกะคือบ่มี เฮาเคยทุกข์มา อายคิดฮอดใจเขาใจเราตลอดนะคะ คำทัก ทักว่า เธอบ่มี ยังไม่มีนะคะ จนผ่านไป 3-4 เดือน อายเลยทักว่า เธอ มีเงินพอโอนคืนให้ฉันอยู่บ่ ฉันอยากใช้เงิน อายละว่าจั่งนี้ แล้วเพิ่นละบอกว่า เออ ถ้าอีกเดือนหนึ่งเด้อ กำลังส่งงานอยู่ เขาเจ้ากำลังแบบเซ็นรับ เป็นอย่างแบบนี้นะ ก็บ่ว่าหยังนะคะ เดือนต่อไปวันที่อยากโอนเงินให้อาย เสยตุ้ย อายทักค่ะ อายทัก อายอายทวง ว่าง่ายซะ ทักไป ก็โอเค อีกอาทิตย์หนึ่งเด้อ โอเค อาทิตย์หนึ่งเนาะ ยืม 4,000 คืนมา 2,000 ตอนนี้ผ่านไปปีกว่า 2,000 นั่น อายทัก ด้วยความที่อายคิดว่า หมู่ของอายนี่เป็นผู้ชายเนาะ ลาวมีเมีย อายย้านเขาเจ้าผิดนำเมียเขา ที่อายบ่รู้ว่าเขายืม <coughs> อายบ่รู้ว่าเขายืมเงินอายนี่ไปเฮ็ดอีหยัง เมียเขารู้หรือบ่ อายบ่รู้นะ อายไม่เคยทวงแบบว่าโอนเงินให้แน่หรือว่าหยังแบบนี้ คำที่เวลาที่อายจะทวงตังค์ อายสิถามเสมอว่า นายช่างสบายดีบ่ แบบนี้นะคะ แล้วทีนี้อายรู้สึกว่า เออ ลาวคือบ่เกรงใจอายแน่ อายก็เลยบอกว่า ถ้ามีเงินก็โอนให้แน่เด้อ ตอนที่ลาวตอบนะคะ ถ้าสมมุติลาวบ่ตอบแบบนี้ อายก็ไม่กล้าทักไป เพราะว่าถ้าเมียมาอ่านก็สิแบบ เอาเงินไปเฮ็ดหยังแบบนี้ เฮาก็บ่รู้ หรือว่าเขาเจ้าอาจสิใช้นำกัน เฮาก็บ่รู้เนาะ เสยตุ้ยนะ ผ่านมาปีกว่า แรกๆ น่ะ อายคิดว่า อายบอกกับแอนออกคนรอบข้างเนี่ย อายบอกว่า หรือว่าสิคิดว่าเฮ็ดบุญบ่ฮึ อายได้คิดจั่งนี้ หรือว่าสิคิดว่าเฮ็ดบุญบ่ฮึ แต่ว่าการเฮ็ดบุญ ถ้าเฮาบ่เต็มใจเฮ็ดน่ะ ก็บ่ได้บุญนะคะ อายก็เลยคิดว่า หรืออายสิทัก แต่อายยังบ่ทักเลยทุกคน อายสิทักเพื่อสิเอาเงิน 2,000 น่ะ ไปซื้ออาหงอาหาร หรือไปให้คนที่เขาบ่มี ยังสิดีกว่า เพราะว่านิสัยของอายยืมคือยืมนะคะ ตรงวันตรงเวลา ครั้งต่อไปอายช่วยนะคะ ยืมเหมือนขอ ครั้งต่อไปไม่มี ไม่ตรงวันตรงเวลา ครั้งต่อไปไม่มี ไม่รักษาสัจจะคำพูด ครั้งต่อไปไม่มี นี่คือนิสัยของอายโดยตรงนะคะ อายช่วยได้ แต่ต้องรักษาคำพูดนะคะ นี่คืออาย อายก็เป็นอายแบบนี้มาตลอดนะคะ อายก็เลยคิดว่า เออ หรือว่าฮู้จักคิดเหรอ คนเฮามันก็ต้องมีจิตใต้สำนึกใช่ไหม ไม่ใช่ยืมเหมือนขอ มันไม่ได้ นั่นแหละค่ะ อายก็เลยคิดว่า เออ ในโลกใบนี้เฮาสิเจอทั้งคนดี ทั้งคนไม่ดี คนที่ซื้อของกับอายนี่น้อยมากนะคะ ที่จะไม่ดี ถ้าถามว่ามีสินค้าตีกลับไหม มี มีเหมือนวันนั้นเป็นขนมจีนนะคะ ว่าเพิ่นเป็นการรับปลายทางเนาะ แล้วเพิ่นบอกกับอายว่า พี่ไม่รับแล้วนะ เพราะว่าพนักงานพูดไม่เพราะกับพี่ อันนี้มันบ่ได้แม่นความผิดของอายแล้ว การส่งก็คือมันอีกสเต็ปต่อไป เฮาสิเจอพนักงานแบบใด อันนี้มันก็บ่แม่นความผิดของอาย พี่ขอปฏิเสธนะ โอเค ขนมจีนมันก็บ่ได้เสียหาย อายก็บ่ได้เว้าหยัง แล้วคนคนเดิมสั่งครีมกับอาย เพิ่นก็บอกว่า พี่บอกน้องอายแล้วไงว่าให้เขียนหน้าซอง หน้ากล่อง โทรก่อน 30 นาที เผื่อพี่ไม่ว่าง อายก็เขียนนะ แต่อายก็บ่รู้ว่าเขาโทรก่อน 30 นาทีหรือบ่ เพิ่นก็ปฏิเสธไป จนอายคิดว่า ถ้าสิมาล้อเล่นกับความรู้สึกของอายเนี่ย ก็เซาเถาะ เพราะว่าหนึ่งคือส่งไปค่าส่งอย่างเงี้ย เอา 40 50 ค่ากล่องเดนะคะ ค่าสติกเกอร์ ค่าเทป ค่านั้นค่านี้ มันเสียหาย ถึงมันจะเป็นของแห้งก็จริง ทั้งๆ ที่เราน่าจะได้กำไร เราก็ไม่ได้อย่างเงี้ย อายเลยคิดว่า เราก็อยากสั่งอีกนะคะ อายก็ พออายบ่อ่าน เราก็เลยโทรมา อายเลยบอกว่า พี่คะ ถ้าเป็นการโอน อายจะส่งอยู่นะคะ เพราะสินค้าของอายก็กลับมาบางครั้งก็สภาพก็ไม่เหมือนเดิม เราบอกว่า โอเค งั้นไม่เป็นไร ไม่สั่งก็ได้นะคะ แล้วทีนี้คนสั่งเนื้อ ปฏิเสธการรับ อ้ายเช็คหมดนะคะ อ้ายเช็ค เช็ค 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 คนเฮานี่เวลาเฮาสั่งหยังเฮาฮู้อยู่แล้วนะคะ ว่าเฮาสั่งหยัง แล้วพนักงานโทรบอกอ้ายว่าเขาขอเปิดก่อน เปิดกรีดเบิ่ง แล้วจับเบิ่งว่าฉันไม่ได้สั่งสินค้าอันนี้ ปฏิเสธที่จะรับ ขอเงินกับอ้ายคืน พี่น้องงงบ่ โอนนะเนี่ย ขอเงินกับอ้ายคืน อ้ายโอนคืนให้ แต่สิบอกว่าสิมีแม่ค้าจักคนที่สิโอนคืนให้ เพราะว่าถ้าสมมติตีกลับมา เฮาก็เฮ็ดหยังกับสินค้านั้นไม่ได้อยู่แล้ว อ้ายโอนคืนให้ แต่อ้ายขอค่าส่ง 40 50 ประมาณนี้นะคะ อย่าล้อเล่นกับความรู้สึกอ้ายเด้อ บางเทื่อก็ได้เนาะ นั่นแหละค่ะ อ้ายก็เลยบอกว่า เออ อ้ายก็จะเจอทั้งดีและไม่ดีเนาะ เดี๋ยวอ้ายขออนุญาตไปเอาข้าวเม่าก่อนเด้อ หลายๆ เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย